สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีเช้า วันจันทร์นะคะ วันนี้ซึ่งจะเป็นวันที่ต้องว่างที่สุดแหละ แต่จริงๆก็ไม่ว่างนะคะ หลังจากที่นั่งสมาธิมาแล้วเนาะ ต้อมก็มานั่งดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็มาทำวิดีโอต่อเลยนะ คือต้อมอยากจะมาคุยให้ฟังนะคะ ปกติต้อมจะนั่งทุกวันอยู่แล้ว ต้อมก็เลยมีความคิดว่า เออ ถ้า ถ้าเกิดว่าเราทำวิดีโอไปด้วยเนี่ย มันก็อาจจะเกิดประโยชน์กับ กับอีกหลายๆคนก็ได้ที่กำลังฝึกสมาธินะคะ สมาธิของต้อมก็คือง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากเลยก็คือ คิดถึงลมหายใจเข้าออก โฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองนะคะ เวลาเราสติหรือว่าความคิดเราไปที่อื่นก็ดึงกลับมานะคะ
สวัสดีครั้งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง บ่ายไม่ใช่บ่ายโมงค่ะ บ่ายสามโมงกว่านะคะ ก็ต้อมก็ออกมาวิ่งเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ที่จะเดินเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยว พักจากถ่ายวิดีโอนี้ก็จะวิ่งต่อนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ เวลาได้ออกกำลังกายเนี่ยมันมีพลัง นะคะ มีพลังใจ มีกำลังใจจากตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ ที่บ้านเนาะ วันนี้นะคะฝนตก กระปิดกระปอยนะ เรียกว่ากระปิดกระปอยเลยทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ตอนนี้ก็ตกนะคะ ปลอยๆนะ มีบ้างนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ต้อมก็เอาเสื้อ กัน กันฝนมานะคะ กันลมมา แต่ก็ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะอากาศพอดีเลยค่ะนะ ก็มีหลายคนออกมาวิ่งนะคะ แต่มันก็จะมี ฟ้าแลบนะนะ คนฝรั่งเศสเขาค่อนข้างที่จะพอฟ้าแลบฟ้าร้องเนี่ยเขาไม่ค่อยออกนะ ก็มีคนออกมาเดินอยู่นะคะ แต่ต้อมก็ออกมาเดิน ต้อมไม่เห็นมีนะ เขาพยากรณ์อากาศไว้งั้นนะคะ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วต้อมก็ จะวิ่งเข้าบ้านนะคะ ไม่เดินเข้าบ้านแล้ว ให้มัน ได้อีกนิดหน่อย เพิ่มเติมกันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการออกกำลังกายในอาทิตย์นี้นะคะ วิ่งเสร็จก็ เดินเล่นค่ะ <laughs> ชมนกชมไม้ชมสวน เหมือนสวนตัวเองเลย ทั้งที่เป็นสวนชาวบ้านนี่แหละค่ะ <laughs>
ก็มาคุยต่อนะคะ ทุกคนหลังจากที่ต้อมค้างไว้นะคะ ก่อนที่ต้อมจะออกไปวิ่งนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ นะ แล้วต้อมก็ วัน เมื่อวานที่ว่าจะมามาคุยนะคะ ต้อมก็ มาตอนเช้านะ จะได้สดชื่นหน่อยเนาะ ทุกเช้ามันก็จะเป็น ความสดชื่นนะ เวลาเราตื่นใหม่เนาะ ได้นอนเต็มอิ่ม ได้พักผ่อนอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ต้อม อยากพูดเรื่องสมาธิเนาะ ที่ต้อมทำวิดีโอลงไปนะคะ ต้อมก็ เอาเอาสิ่งที่เราทำอะค่ะ ออกมาเป็นวิดีโอนะ เพราะเรานั่งอยู่แล้วทุกวันนะคะ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ดีด้วย ไม่ต้องไป มันเป็นสิ่งที่เราสนใจนะคะแล้วเราปฏิบัติอยู่แล้วนะคะมันก็ไม่ต้องทำเป็นอะไรคอนเทนต์มากก็คือเอาชีวิตจริงนะคะของเราที่เราปฏิบัติอยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่ามันมีประโยชน์อย่างที่บอกนะสำหรับตัวเองและคิดว่าทุกคนนะคะที่สนใจเรื่องพวกนี้เขาก็ ที่สนใจหรือกำลังทำสมาธิอยู่นะคะ เขาก็ปฏิบัติพูดง่ายๆนะคะก็วิธีการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่าง นะคะ ที่ต้องเอามาใช้นะคะที่ต้อง กลับมานั่งสมาธิเนี่ยเพราะว่าเราเคยคิดเราเคยพูดว่าเราเราจะกลับมาปฏิบัติอีกครั้งตั้งแต่ตอนที่ต้องไปเรียนหรือไปฝึกกับอาจารย์เนาะ นะคะแล้วต้อมก็คิดว่าเออมันดีจริงมันดีจังนะ ความสุขแบบนี้มันหาไม่ได้ทางโลกเนาะพูดตรงๆค่ะเพราะตอนนั้นเรานั่งมันมันเจ็ดวันเจ็ดคืนนะนะ มันก็เห็นผลค่ะนะแต่ตอนนั้นเราก็บอกโอเคละเราจะกลับมามาปฏิบัติ ตอนแรกๆอะคิดว่า <laughs> น่าจะเป็นอายุเท่ายายเราอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอเรามาอยู่ที่นี่นะคะมันก็ อยากจะ มันมาเปลี่ยนช่วงวัยห้าสิบห้าเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนไปเองความชอบแต่ละอย่างก็คือมันไม่ได้ชอบเหมือนเดิมแล้วนะคะเราก็เลย บวกกับเราเป็นวัยทองเราก็นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลนะคะช่วยเราได้นะคะ หยุดวัยทองได้พูดง่ายๆจากการนอนไม่หลับก็เป็นนอนหลับอาจจะตื่นแต่เราก็สามารถทำสมาธิแล้วหลับได้อะไรแบบนี้ค่ะ มันช่วยเราได้จริงๆแล้วรู้สึกว่าความจำอะไรมันก็ดีขึ้นนะคะ ต้องรู้สึกนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยต้อมจะขี้หลงขี้ลืมมากแม้กระทั่งแว่นตาเนี่ย พูดเลยตอนนั้นต้อมใช้แว่นตา อ่านหนังสือเนี่ยต้อมจะซื้อไว้หลายอันเลยแล้วจะชอบถามลูกๆสามีว่าแว่นตาอยู่ไหนจนสามีบอกว่า แขวนไว้ที่คอเลยไป <laughs> อะไรแบบนี้นะคะแต่ก่อนคือจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ วางอะไรไว้ก็นะคือความจำดีขึ้นต้อมต้องว่ามันได้ มีผลดีมากๆเลยนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะ พอเรา แล้วแล้ว ช่วยเรื่อง วัยทองแล้วใช่ไหมพอเรานั่งจริงๆอ่ะมันช่วยเราหลายอย่างมากๆเลยนะคะการทำสมาธิการเข้าถึงตัวเองหรือว่าการเรียนรู้ตัวเราเนี่ยค่ะจากการทำสมาธิเนี่ยแล้วบางครั้งต้อมก็มีการพูดคุยกับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเราอาจจะไปคุยกับลูกได้กับสามีได้ลูกต้อมเนี่ยโตแล้วนะนะคะ คนโตเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ายี่สิบห้าปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปรึกษาอะไรได้ทุกเรื่องนะคะแล้วก็เราคุยกันเป็นภาษาไทยเนาะนะคะเขาเป็นลูกติดของต้อมนะลูกติดนะเป็นลูกของต้อมนะคะเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเขาจะพูดไทยชัดเจนนะคะ ส่วนลูกสาวอ่ะฟังแล้วเข้าใจแต่พูดพูดได้บ้างนิดหน่อยนะคะ สามีไม่ต้องพูดถึงเลยเราใช้ทั้งภาษาอังกฤษทั้งฝรั่งเศสต้อมก็เลยไม่ค่อยจะแข็งแรงนะ เพราะว่าสามีชอบคุยภาษาอังกฤษบอกบอกให้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนฝรั่งเศสเขาก็เหมือนเขาเคยชิน เราก็เลยเออปล่อยเขานะคะเลยไม่ต้องพูดกันละตอนนี้นะอยากพูดอะไรก็พูดนะคะส่วนมากเขาก็ นั่นแหละค่ะใช้ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ เวลาที่เกิดเรื่องอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยต้อมก็จะ ชอบคุยกับลูกนะหรือสามีนะคะ เขาก็แค่รับฟังนะคะเขาไม่สามารถช่วยช่วยเราได้อย่างอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ต้องคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วถ้าต้องเจอคนประเภทนี้ต้องไม่เคยคุมอยู่เลยเชื่อไหมต้องจะโกรธทุกครั้ง ทั้งโกรธทั้งแบบ จะ คือจะต้อง ตรงนั้นเลยนะแล้วก็มันแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ต้องบอกนะ คือแค่เห็นคนนี้เดินมาต้องรู้เลยว่าเขาคิดอะไรคิดอย่างนี้เลยค่ะนะแล้วเราเป็นคนที่แพ้คนแบบนี้แพ้ก็คือแพ้อารมณ์ตัวเองไม่ใช่ว่าแพ้เขานะเราเถียงเขาเนี่ยด่าเขาแล้วเราสะใจนะคะแต่พอกลับมาเรา เราทุกข์ไงเราทุกข์นะแล้วอย่างที่ต้องบอกพอ เราคุยให้กับลูกฟังหรือสามีเงี้ยเออทำไมฉันอะไรแบบเนี้ยเขาก็คือรับฟังไม่เป็นไรนะ แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนก็ต้องมีแบบนี้บ้างก็ต้องโกรธบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ของเราเนี่ยมันมากขึ้นจนเรามากขึ้นจนเรารับตัวเองไม่ได้ เราโกรธตัวเองนะแล้วเราก็ รู้สึกผิด นะในในเหตุการณ์นั้นแหละที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ผ่านมาที่ต้องลงวิดีโอนะคะแล้วมันเป็นบ่อยนะนะคะแล้วแล้วเจอบ่อยแบบ ปีหนึ่งอาจจะเจอคนพวกนี้สัก สามสี่ครั้งอะพูดง่ายๆแต่เป็นเหตุการณ์ที่แรงๆทั้งนั้นเลยนะ นะคะแล้วต้อมก็คือไม่ไม่เคยยอมพูดง่ายๆถามว่า เรา ไปตบตีไหมไม่แต่ก็คือใช้คำพูดอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เหมือนกันนะคะเขาก็ไม่ เขาก็ยิ่งได้ใจอะบางครั้งนะคะ ในการ อย่างอย่างอย่างที่ต้องบอกเลย คนเหยียดผิวหรือว่า ดูถูกอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่ต้อมไม่หรือไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย เป็นจุดอ่อนของต้อมเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดอ่อนเป็นทำไมต้องมีความรู้สึก อะไรนะอ่อนไหวกับคนพวกนี้ ถ้าเห็นเขาแสดงความรู้สึกแบบนี้ออกมาใส่เรา นะจริงๆเราคุยกับเขาก็ได้นะ เราเคยบอกตัวเองคุยกับเขาดีๆก็ได้พูดแบบอธิบายเหตุผลก็ได้แต่เราทำไม่ได้นะ ต้อมถึงบอกต้อมได้เขียนออกมานะคะตั้งแต่วัยเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้อมไม่ผ่านปมนี้แล้วตอนเนี้ย สิ่งที่ช่วยต้อมก็คือเรื่องการเข้ามาสู่ภายในก็คือการช่วยตัวเองพอต้องไปคุยกับลูกคุยกับสามีเขาก็แค่รับฟังไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคนะโอเคนะแม่โอเคนะต้อมอะไรแบบเนี้ยทุกคนบอกไม่เป็นไรแต่เราคือเป็นนะคะไม่ผ่าน แล้วเราก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นจนสุดท้ายเรานั่งสมาธิหรืออะไรนะอยู่กับตัวเองแล้วถามตัวเองค่ะ คนที่ช่วยเราคือใครคะคือตัวเราค่ะ เขาทำให้เราเห็นเขาโชว์ให้เราดูนะคะ สิ่งที่เราเปิดสิ่งที่เราได้ยินทุกอย่างมันผ่านเข้ามาแบบเป็นเรื่องเดียวกันหมดจนเรากลับถามถามตัวเองว่านี่ใช่ไหมที่ฉันต้องทำแล้วต้อมก็เลยทำอย่างที่บอกนะคะกลับไปดูวิดีโอของต้อมนะ วิดีโอที่เท่าไหร่ต้อมจำไม่ได้ผ่านมาไม่นานเนี่ยกลับไปดูค่ะนะต้องเปิดเห็น ได้ยิน นะไม่ว่าจะเปิดอ่านอะไรก็ช่างจะมีเรื่องนี้ผ่านเข้ามาในช่วงที่ต้อมทุกข์มากตอนนั้นนะ ก็คือวันหนึ่งสองวันเลยที่ต้อมอยู่ในห้องออกมาดื่มน้ำมั่งกินข้าวมั่งคือแบบเหมือนรู้สึกผิดมากๆแล้วแบบ รู้สึกผิดแล้วแบบ ตำหนิตัวเองอ่ะคือขึ้นไม่ได้แม้จะปรึกษาสามีแล้วลูกแล้วทุกคนก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราเป็นนะ ต้อมก็ถึงบอกว่าสมาธิหรือจิตเราเนี่ยเขาช่วยเราจริงๆค่ะ ขอแค่เราบริสุทธิ์ใจแล้วถามเขาต้องถามเขาเพราะว่าสุดสุดท้ายตอนที่ต้อมปลดล็อกอะ ต้องบอกบอกกับลูกลูกเลยนะว่า เราตุเราช่วยตัวเอง แล้วเขาก็บอกว่านั่นแหละแม่ก็ต้องช่วยตัวเองนะไม่มีผมมีปัญหาผมถึงปรึกษาใคร มันก็อยู่ที่เรานะคะต้อมก็รู้อยู่แล้วนะคะแต่เราอยากปล่อยไงเหมือนเราอยากปลดปล่อยเหมือนเราอยากเล่าให้ให้ ให้คนได้ฟังอะ ถึงสิ่งที่เราได้ทำ นะคะถึงถึงสิ่งที่อะไรมันเกิดขึ้นเราอยากพูดเราอยากคุยแต่คุยไปแล้วก็ไม่มีผล เรายังรู้สึกเหมือนเดิม แต่พอเรานั่ง เงียบๆวันนั้นนะ ถึงแม้ว่าต้อมจะทุกข์มากนะ แต่ต้อมก็ยังนั่งต้องบอกตัวเองต้องนั่งสมาธิเข้ามาหาตัวเองนะคะคุยกับตัวเองนั่งแล้วเขาก็ทำให้เราเห็นก็ต้องขอบคุณบอกเลยว่าสมาธิเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าต้องมีอะไรอ่ะเหมือนกับเรา เข้ามาคุยกับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรอันนี้เหมาะกับฉันไหมคือพูดขึ้นมาลอยๆค่ะนะ เดี๋ยวเขาจะแสดงให้เราเห็นเองเพราะต้อมเนี่ยไม่ตั้งแต่เป็นเด็กจนถึง วัยนี้แหละค่ะวัยเนี้ยอย่าคิดว่าไม่มีนะคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรอันนั้นดีไหมอันนี้เหมาะไหมเพราะว่าเราเอ่อเราเติบโตมากับสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นนะคะ ต้องเป็นคนที่แบบไม่รู้ตัวเองว่าชอบอะไรอะไรก็ทำได้หมดอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพอเรามานั่งสมาธิเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่ว่าเจอคนพวกนี้ต้อง นะ ไม่เคยให้ผ่านเลยจริงนะคะพอปลดล็อกเนี่ยต้อมก็เลยถามเขาอีก หลายเรื่องเลยถามเขาเขาคนนั้นก็คือตัวเราค่ะเวลานั่งสมาธิแล้วต้อมก็นั่งค่ะไม่ไม่ใช่มานั่งถามตัวเองขณะนั่งสมาธินะ แต่พอเรานั่งสมาธิเคลียร์ทุกอย่างในช่วงเช้าเราก็อาจจะมาถามตัวเองว่าเวลาเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าอยากทำอะไรนะต้องถาม เรื่องการอัดวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เหมือนกันต้องถามว่ามันดีกับฉันใช่ไหมถ้าฉันทำเรื่องเนี้ย ความรู้สึกเราก็คือดี เพราะว่าไงคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสนใจนะ มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน ไม่ต้องมาเมค ไม่ต้องมาอะไรนะคะ ส่วนมากอะต้อมไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะคะวิดีโอ ไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์อะไร คือต้อมเอา สมมุติว่าต้อมไปภูเขา ต้อมก็ถ่ายภูเขาเนาะ แต่ก่อนนะคะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งต้อมว่าเออ มันก็เป็นเรื่องทั่วๆไป แต่เรื่องนี้ก็คือเรา เราเข้ามานั่งจริงๆ เข้ามานั่งสมาธิ เข้ามาฝึก เข้ามาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเรา มา อะไรอะ เหมือนกับมาฝึกจิตของเรานะคะ ก็ต้องฝึกนะคะ ต้องฝึก อ่า ต้องหมายถึงว่า <laughs> ต้องต้องฝึกนะ เพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะนะ เนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องกลับเข้ามานะ แล้วมัน แล้วต้อมก็ปฏิบัติ ปฏิบัติมานานแล้ว แต่ต้อม ก็เอามาแค่ใช้ในบางส่วนที่เขาให้เห็น อย่างเช่น ใช้ ในโรคผู้หญิงอะ โรคอะไรนะ เอ่อ วัยทองก็ได้ผลนะคะ แล้วความจำของต้อมอะไรเงี้ย แต่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ เรื่องการไม่ ไม่เคยผ่านเรื่องเมื่อเจอคนพวกเนี้ย จะต้องแบบเนี้ย อะ จะต้องอารมณ์แบบฉุนเฉียวแล้วแบบตำหนิตัวเองทุกครั้ง แล้วกลับมาก็รู้สึกเสียใจเงี้ย แล้วครั้งสุดท้ายนี่มันแรงมากนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันไม่อะไรแบบเนี้ย เขา พูดกับตัวเอง นะคะ เขาก็ตอบเรานะคะ เขาก็คือเรา เขาก็ทำให้เราเห็นนะ นั่นแหละมันช่วยเราหลายเรื่องแล้วตอนนี้ต้อมก็เลยคิดว่าในเมื่อเรารู้เรื่องพวกนี้แล้ว เราก็จะคุยเรื่องอื่นต่อไป หมายถึงว่าอะไรที่เรา ยังไม่เคลียร์ เราอยากได้คำปรึกษา เราจะปรึกษาตัวเองนะคะ เราก็อาจจะคุยกับสามีบ้างลูกบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งเราจะฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าต้อมเอ่อทำสมาธิ แล้วต้อมก็เลยทำวิดีโอลงไปให้ดูนะคะ สมาธิของต้อมก็แบบอย่างที่ต้อมบอกเลยนะคะ แค่กำหนดลมหายใจเข้าออก เพราะว่า อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะคะ เวลาที่ความคิดไปก็ดึงกลับมาแค่นั้นเอง รู้สึกตัวตลอดเวลาค่ะ นะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวต้อมจะจะออกวิ่งเนาะ คิดว่าจะไปแต่เช้านะ เมื่อกี้ออกไปทิ้งขยะนะ ไม่รู้ <laughs> นึกยังไงอ๋อ นั่งสมาธิเสร็จ มานั่งดื่มกาแฟนิดนึง เอาขยะไปทิ้งเลย ปกติต้อมจะทิ้งตอนทำงานเสร็จบ่ายๆ วันนี้ พอออกไปเช้าๆเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเดินมาแล้วนะคะ ซึ่งอากาศมันสดชื่นมากนะ เพราะตอนนี้ฝรั่งเศสร้อนขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็เช้าแบบนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ยังสดชื่นอยู่ งั้นต้อมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าคิดว่าวิดีโอของต้อมนะ มีประโยชน์สำหรับ ทุกคนนะคะ หรือว่ามีประโยชน์บ้างเนี่ย ฝากกดเป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามให้กับต้อมด้วยนะคะ เพื่อ เป็นการทำวิดีโอในครั้งต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ